สวัสดีครับผมอาจารย์ทนงศักดิ์ พรมงามนะครับจากวิทยาลัยเทคโนโลยีอุตรดิตถ์นะครับ วันนี้นะครับผมจะมาแนะนำนะครับวิธีการเดินสายนะครับ VAF ในแนวดิ่งนะครับสำหรับนักเรียนนักศึกษามือใหม่นะครับที่จะเข้ามาเรียน การติดตั้งไฟฟ้าในอาคารระดับหนึ่งนะครับก็จะเป็นทริคเล็กๆน้อยๆนะครับให้กับนักศึกษานะครับที่ จะเริ่มเรียนนะครับเพิ่งเริ่มจับค้อนครั้งแรกรู้จักสายไฟครั้งแรกนะครับรู้จัก เข็มขัดรัดสายครั้งแรกนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็จะเป็นวิธีการแนะนำนะครับว่าเราจะใช้อุปกรณ์อะไรบ้างนะครับอันแรกเลยนะครับสิ่งที่เราจำเป็นนะครับก็จะมี ระดับน้ำนะครับซึ่งระดับน้ำก็จะมีหลายขนาดนะครับแล้วแต่เลือก ใช้นะครับอันที่สองเลยนะครับก็จะเป็นดินสอนะครับเราจะใช้ดินสอช่างไม้แบบนี้นะครับ อันที่สามนะครับก็จะเป็นค้อนนะครับค้อนช่างสายนะครับหรือค้อนเดินสายนั่นเองนะครับ สำหรับค้อนเนี่ยก็จะมีอยู่หลายขนาดนะครับก็จะมีหลายขนาดเริ่มตั้งแต่100กรัมจนถึง300กรัมนะครับขึ้นอยู่กับว่า นักเรียนนักศึกษาแต่ละท่านเนี่ยจะเลือกใช้น้ำหนักขนาดไหนนะครับ ตัวต่อไปนะครับก็จะเป็นตะปูนะครับที่จะเป็นตัวเล็กๆสั้นๆแบบนี้นะครับก็จะมีหลายเบอร์หลายขนาดเหมือนกันนะครับ อันต่อไปก็จะเป็นเข็มขัดรัดสายนะครับ เรียกสั้นๆว่ากิ๊บนั่นเองนะครับก็จะมีอยู่หลายเบอร์ด้วยกันนะครับ มาดูสายนะครับ สายชนิดนี้นะครับเราเรียกว่าสาย VAF นะครับสาย VAF ใช้เดิน สายไฟฟ้าในอาคารเท่านั้นนะครับ เปลือกข้างนอกนะครับหรือว่าฉนวนด้านนอกจะเป็นสีขาวนะครับแล้วก็มีฉนวนด้านในนะครับชั้นหนึ่งนะครับ สำหรับเบอร์หรือวิธีการเลือก อันนี้เราจะต้องคำนวณหากระแสออกมาก่อนนะครับแล้วค่อย มาเลือกเบอร์สายอีกครั้งหนึ่งนะครับ ต่อไปนะครับก็จะเป็นวิธีการเอาตะปูนะครับ ใส่ในเข็มขัดรัดสายหรือว่าใส่กิ๊บนั่นเองนะครับสำหรับกิ๊บเนี่ยนะครับมันจะมีอยู่2ด้านนะครับด้านคมนะครับเอามือสัมผัสดูเราจะรู้นะครับกับด้านมันนะครับเวลาเราเอาตะปูใส่เนี่ยนะครับเราจะเอาตะปูใส่ด้านคมนะครับของเข็มขัดรัดสายนะครับหรือว่ากิ๊บนั่นเองนะครับ ก็จะใส่แบบนี้นะครับแล้วก็ต่อไปเราจะพับหัวกิ๊บนิดนึงนะครับเป็นแบบนี้นะครับเพื่อเวลาเรานำไปตอกกับ ชิ้นงานหรือแผ่นไม้ของเรานะครับ กิ๊บจะได้ไม่หลุดนะครับเดี๋ยวจะมีวิทยากรนะครับสาธิตอีกทีหนึ่งครับ ครับต่อไปนะครับก็จะเป็นงานปฏิบัตินะครับเรามีวิทยากรพิเศษนะครับก็คืออาจารย์ชวลิตนะครับจะมาสาธิตวิธีการ นะครับ ลงมือปฏิบัตินะครับขั้นตอนแรกนะครับเราจะใช้ระดับน้ำนะครับตีเส้นในแนวนอนก่อนนะครับโดยให้ฟองน้ำที่อยู่ด้านในระดับน้ำนะครับอยู่ในแนวกึ่งกลางนะครับ พอได้เส้นในแนวนอนแล้วนะครับหนึ่งเส้นนะครับเราก็จะ มาตีอีกเส้นหนึ่งนะครับในแนวดิ่งนะครับเหมือนเดิมนะครับดูตรงกลางของระดับน้ำนะครับว่าลูกน้ำที่อยู่ด้านในเนี่ยตรงกลางหรือไม่นะครับ พอได้แล้วสองเส้นนะครับเราก็จะใช้ กิ๊บนะครับที่ใส่ตะปูเรียบร้อยแล้วนะครับจะเป็นแบบนี้นะครับ เริ่มตีนะครับตัวแรกนะครับเพื่อ ให้เป็น center นะครับโดยวัดจาก เส้นแนวนอนนะครับลงมา1นิ้วนะครับ นะครับได้แล้วนะครับตัวแรกตีไปครึ่งหนึ่งของตะปูนะครับแล้วเปิดหัวกิ๊บออกนะครับเพื่อป้องกัน หัวกิ๊บตรงนี้นะครับไม่ให้เกิดความเสียหายเวลาเราใส่สายนะครับ ตัวต่อไปนะครับ ระยะห่างของกิ๊บนะครับจะอยู่ที่ 10-12 เซนนะครับ 10-12 เซนโดยใช้ตลับเมตรก็ได้หรือ ใช้หัวค้อนก็ได้นะครับตรงนี้นะครับเป็นการวัดนะครับ ครับหลังจากที่เราตอกกิ๊บหรือเข็มขัดรัดสายเสร็จแล้วนะครับก็จะเป็นวิธีการรีดสายนะครับเพื่อเอามาติดนะครับที่เข็มขัดรัดสายนะครับวิธีการรีดสายมี2แบบนะครับแบบแรกเรามีถุงมืออยู่แล้วนะครับเรามีถุงมืออยู่แล้วเพราะฉะนั้นเราจะใช้ถุงมือเนี่ยรีดนะครับ เห็นไหมครับสายที่ได้ นะครับก็จะอยู่ในแนวตรงแบบนี้นะครับวิธีที่2นะครับเราจะใช้ผ้า แบบนี้นะครับที่มีความกว้างความยาว30 คูณ 30 เซนนะครับในการรีด พอได้แล้วนะครับเราจะนำสายเนี่ย นะครับมาติด นะครับแนบกับ ชิ้นงานของเรานะครับแบบนี้นะครับ แล้วก็ติดตัวเลข สังเกตดูนะครับถ้าเราเลือกใช้กิ๊บถูกนะครับ เลือกใช้กิ๊บถูกหัวกิ๊บนะครับจะอยู่บนสายพอดีนะครับหัวกิ๊บจะอยู่บนสายพอดีนะครับส่วนตัวต่อไปนะครับเราจะโค้งสายด้านบนหัว สายเนี่ยนิดนึงนะครับเพื่อป้องกันลื่นนะครับเวลาเรารีดสายหรือล้างสายลงมาเรื่อยๆเนี่ยนะครับสายเนี่ยมันจะหลุดนะครับเพราะฉะนั้นเราจะงอหัวสายนิดนึงนะครับแล้วก็รีดสายลงมานะครับแล้วก็เริ่มติดนะครับ เริ่มติดเข็มขัดรัดสายกับสายนะครับเรื่อยๆจนจะสุดนะครับ พอเสร็จแล้วนะครับเราจะใช้ค้อนนะครับโดยการพันผ้านะครับเพื่อปรับแต่งนะครับสายให้มีความสวยงามยิ่งขึ้นนะครับ นะครับก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับเราจะใช้ค้อนเคาะเบาๆเท่านั้นนะครับเพื่อป้องกันความเสียหายของสายนะครับแล้วก็เช็คว่า ระดับกับระยะนะครับได้หรือเปล่านะครับโดยใช้ระดับน้ำนะครับ พอเช็คเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับก็เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับสำหรับ คลิปการเดินสายไฟฟ้าในอาคารนะครับในแนวดิ่ง ครับวันนี้ก็ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ